ผมชื่อเชษฐ์ครับ อายุ 28 ปี หนิง คือเมียของผมนะครับ ผมกับหนิง เราอยู่กินกันมาหลายปีแล้วครับ เมื่อก่อนนี้เราก็ทำงานอยู่โรงงานเดียวกันนี่แหละครับ แต่หลังจากที่หนิงท้อง เธอก็กลับไปคลอดลูกที่บ้าน ผมจึงบอกให้เธออยู่เลี้ยงลูกที่บ้านก็ได้นะครับ เพราะผมไม่อยากให้หนิงไปรับจ้าง หรือว่าไปหาคนมาเลี้ยงลูก ตอนแรกเธอก็ไม่ยอมนะครับ เธอบอกว่าเธออยากจะกลับมาทำงานพร้อมผม แต่ด้วยความที่มีแม่ของเธอคอยช่วยพูด เพราะแม่ของเธอก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งเลี้ยงหลานเอง หนิงก็เลยต้องจำยอม เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน ส่วนผมเองที่เช่าห้องอยู่นี้ ก็ต้องดูแลตัวเองไปนะครับ ผมทำงานในทุกๆวัน ผมก็จะวิดีโอคอลคุยกับลูกกับเมีย ผมทำเช่นนี้ทุกวัน และทุกครั้งที่ตังออก ผมก็จะส่งกลับบ้านไปให้หนิงกับลูกได้ใช้อย่างสุขสบาย ส่วนตัวผมเองก็กินอยู่อย่างประหยัดนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ดื่มไม่เที่ยว จึงทำให้ผมไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย ผมใช้ชีวิตอยู่คนเดียว โดยที่เมียของผมอยู่ต่างจังหวัด มาระยะหลังหนึ่ง ช่วงที่ผมไม่ได้ข้องเกี่ยวและไม่ยุ่งกับใครเลย เพราะโดยนิสัยของผมแล้ว ผมไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้นะครับ จนกระทั่งวันนี้ เจ้านัทเพื่อนรุ่นน้องของผม มันบอกกับผมว่า เจ๊แขก หัวหน้าที่เป็นหัวหน้าไลน์ packing ให้เจ้านัทมาชวนผมไปงานวันเกิดของเธอ จริงๆแล้ว ผมกับเจ๊แขกก็เคยคุยกันอยู่บ้าง เพราะสายงานของผมก็ต้องมีขึ้นตรงกับแผนกของเจ๊แขกอยู่บ้าง ก็เลยได้คุยกันบางครั้งบางคราว ส่วนมากแล้วเจ๊แกจะแวะมาคุยที่แผนกของผมนะครับ แกชอบมาคุยมาแซวผม ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับ รู้เพียงแต่ว่าเจ๊แขกแกเป็นแม่ม่าย ทิ้งผัวไปนะครับ ผมได้ข่าวมาว่าผัวของแกไม่ค่อยจะช่วยงานแกทำมาหากินนะครับ แกก็เลยไล่หนี แต่พอแกเลิกกับผัวของแกแล้ว แกก็สวยขึ้นมากเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นแม่ม่ายทรงเครื่องก็ว่าได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย มีแต่เจ้านัทเพื่อนรุ่นน้องของผม มันคลั่งไคล้เจ๊แขกมากเลยครับ เวลามันมีเวลาว่าง มันก็จะไปเดินเล่นที่แผนก packing แถมยังไปขายขนมจีบเจ๊แขกอีกต่างหาก แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะทำสำเร็จได้ จนกระทั่งวันนี้เป็นวันเกิดของเจ๊แขก เจ้านัทมันบอกกับผมว่า เจ๊แขกให้มาชวนผมไปงานวันเกิดด้วย แต่จริงๆแล้ว ผมก็ไม่ได้อยากไปหรอกนะครับ แต่เจ้านัทนะสิครับ มันคะยั้นคะยอเขย่าผมให้ผมไปเป็นเพื่อนมันหน่อย ผมก็ขัดมันไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าจะแวะไปสักแป๊บเดียว ในเมื่อ มาถึงงานวันเกิดของเจ๊แกแล้ว ภายในงานก็มีพนักงานในที่ทำงานรู้จักกันแทบทุกคน เจ๊แกก็จะมาคอย take care ผมเป็นอย่างดีด้วยครับ จนหลายๆคนในงานเอ่ยแซวกันว่าทำไมเจ๊แขกถึงจะดูแลผมเป็นพิเศษนัก คงจะเป็นด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ เจ๊แกก็บอกกับคนที่แซวไปว่าผมเป็นผัวแกนะครับ ก็คงจะพูดกันสนุกสนาน พูดกันเล่น ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ทุกคนในงานก็พากันหัวเราะ ในวันนั้นทั้งเจ๊แขกและคนในงานต่างพากันคะยั้นคะยอให้ผมดื่ม ทั้งๆที่ผมก็เป็นคนที่ไม่ดื่มอยู่แล้ว แต่ด้วยความเกรงใจเพื่อนๆในงาน ผมจึงดื่ม พอเป็นพิธีพอ แต่ด้วยความที่ผมไม่ค่อยจะดื่ม จึงทำให้ผมเมาเร็ว และความเมานั้นก็ทำให้ผมภาพตัดโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง ผมตื่นมาด้วยความปวดหัวมาก ผมลืมตามาก็พบว่า ผมตื่นในห้องที่ไม่คุ้นตา และสภาพของผมก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ แถมมีผู้หญิงอยู่ข้างกายของผมด้วย นั่นก็คือเจ๊แขกที่ไม่ต่างอะไรจากผม สรุปแล้ว เมื่อคืนผมกับเจ๊แขก เราก็ ทำอะไรกันลงไปแล้วนะครับ ผมตกใจมากๆ เสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้น นั่นก็คือเมียของผม เธอก็วิดีโอคอลมา โอ้แล้วผมจะทำยังไงกันเนี่ย ถ้าผมรับสายเมียตอนนี้ หนิงต้องรู้แน่ๆ ว่าผมทำเรื่องแบบนี้ลงไปแล้ว ผมจึงยังรับสายของเมียไม่ได้ ผมตัดสินใจแต่งตัวจนเสร็จ แล้วก็เรียกเจ๊แขกที่นอนอยู่ เจ๊แขกก็ตื่นขึ้นมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมยังบอกกับผมอีกว่า เมื่อคืน ผมทำให้เจ๊แก่มีความสุข สนุกสุดๆไปเลย ผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยครับ เจ๊แก่บอกกับผมว่า ผมไม่ต้องซีเรียส เพราะเจ๊แก่ไม่คิดมากอยู่แล้ว ที่สำคัญ เจ๊แก่แอบชอบผมมานานแล้วครับ ในเมื่อเจ๊แก่ไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมก็โล่งใจสิครับ วันนั้นผม ก็พาตัวเองกลับบ้าน แล้วก็รีบโทรหาเมีย แก้ตัวกับเมียพันละวัน ผม พยายามง้อเมียของผม จนหนิงยอมใจอ่อนและคุยกับผมด้วยดี หลังจากวันที่ผมกับเจ๊แขก หัวหน้าแผนก packing เรามีอะไรกัน เจ๊แกก็มาดูแลผมอย่างออกหน้าออกตา จนทุกคนในงาน ในโรงงานนะครับ ต่างพากันสงสัยซุบซิบนินทาผม แต่เจ๊แขกแกไม่ได้แคร์แล้วนะครับ คนที่จะเดือดร้อนเห็นทีจะเป็นผมเสียแล้ว เพราะดันมีคนที่รู้จักกัน สนิทกับเมียผมไปเล่าให้เมียผมฟังหมดเลยครับ เพื่อนๆคงเข้าใจใช่ไหมครับ ปากคนในโรงงานตีไข่ใส่สี เรื่องของผมให้เมียของผมฟัง หลังจากที่ผมกับเจ๊แขก เรากินกันมาเรื่อยๆนั้น เมียผมก็จับได้ เธอถามผมว่าทำไมผมถึงทำเรื่องแบบนี้ ผมก็บอกไปนะครับว่าตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าผมเมา แล้วเธอก็ถามผม อีกว่าทำไมผมถึงไม่ยอมเลิก ผิดครั้งแรกก็สามารถเลิกได้นี่ ข้อนี้นะครับ ผมให้เหตุผลไม่ได้เลยครับ เพราะผมเองที่อยู่ห่างเมียมานาน มันก็มีเหงาเหงาบ้างตามประสาผู้ชาย แต่พอมีเจ๊แขกมาเติมเต็ม มันก็ทำให้ผมหายเหงานะครับ ตลอดเวลาที่ผมอยู่กับเจ๊แก เจ๊ก็ดูแลผมเป็นอย่างดี ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย มันจึงทำให้ผมเลิกกับเจ๊แกไม่ได้เลยครับ คำถามของหนิงในข้อหลังนี้ ผมไม่มีคำตอบให้เธอ เธอบอกกับผมว่าให้ผมเลือกระหว่างเธอกับลูกและเจ้ ผมจะเลือกใคร นี่เป็นคำถามที่หนักใจที่สุดสำหรับผมนะครับ ผมไม่ตอบ เพราะผมตอบไม่ได้ เธอก็ ถาม ซ้ำๆเซ้าซี้ผม ผมจึงตัดสินใจตอบเธอไปว่า ผมก็เลือกทั้งสองคนนั่นแหละ ส่วนหนิงกับลูก ผมก็จะขอดูแลเรื่อยไป และเจ๊แขกผมก็ทิ้งเธอไม่ได้ เพราะเธอก็ดีกับผม จึงทำให้ผมไม่มีสาเหตุ ไม่มีเหตุผล ที่จะทิ้งเธอไปนะครับ หนิงได้ฟังคำตอบแบบนี้แล้ว เธอบอกกับผมว่า ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวมากๆครับ ผมยอมรับนะครับ และจะให้ผมทำยังไงได้ ส่วนเมียกับลูก ผมก็ยังรัก และคนที่เข้ามาทีหลังก็แสนดีเหลือเกิน จนผมทิ้งเธอไม่ลงเลยครับ พอเจ๊แกรู้เรื่องว่าหนิงรู้เรื่องของเรา เจ๊แกบอกกับผมว่า เจ๊จะเป็นฝ่ายไปเอง ผมที่หลงเจ๊ไปแล้ว ผมไม่ให้เจ๊ไปนะครับ ผมจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลย แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ หนิงบอกว่าถ้าผมเลือกใครไม่ได้ เธอกับลูกจะเป็นฝ่ายออกจากชีวิตของผมไปเอง ผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ทุกคน ควรคิดว่าผมจะเลือกใคร เพื่อนๆคงคิดว่าผมจะเลือกหนิงใช่ไหมครับ ผิดครับ ผมเลือกเจ๊แขก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงเลือกเจ้ ผมใช้ชีวิตอยู่กับเจ๊แกได้เกือบ2 ปีแล้ว และแล้วอะไรที่ได้มาง่ายๆ มันก็ไม่ยั่งยืน ใช่ไหมล่ะครับ หลังจากที่ผมตกลงปรงใจจะใช้ชีวิตคู่กับเจ้ จู่ๆเจแกก็เปลี่ยนไป แกไปติดหนุ่มๆในโรงงานที่มาทำงานใหม่ๆ ส่วนผมก็ตามหึงตามหวงแก แต่ผมทำแบบนี้อยู่ได้ไม่นาน เจแกก็ได้ผมให้ผมกลับไปหาลูกหาเมีย อย่ามายุ่งกับแกอีก ทำเอาผมนี่อึ้งไปเลยครับ จู่ๆก็มาไล่กัน ที่ผ่านมา2 ปี ผมกับเจ้เราก็อยู่ในสถานะอะไร ผมมานั่งคิดทบทวนดู ผมทำผิดกับหนิงและลูก มันก็สมควรแล้ว ที่ผมจะเจอแบบนี้ ผมจึงตัดสินใจลาออกจากงานครับ เพื่อที่จะกลับไปดูแลหนิงกับลูก ในวันที่ผมลาออกจากงาน เพื่อจะกลับไปหาหนิง ก่อนที่ผมจะขึ้นรถทัวร์ ผมพยายามจะติดต่อกับหนิง ผมโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด เหมือนกับว่าเธอเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็เปลี่ยนเฟซบุ๊กด้วย หนิงบล็อกผม จึงทำให้ผมไม่มีวิธีไหน ที่จะติดต่อกับเธอได้อีกเลย ผมจึงเดินทางกลับไปหาเธอที่บ้านแม่ของเธอ เพราะผมก็ยังหวังว่าในเวลา2 ปีที่เราไม่ได้เจอกัน หนิงยังคงรอผมอยู่ ผมกลับไปถึงบ้าน แม่ของหนิง สภาพของบ้านดูเปลี่ยนไปมาก เหมือนหนิงจะต่อเติมบ้านใหม่ ดูดีขึ้น ผิดหูผิดตา เพราะตอนที่ผมอยู่กับหนิงใหม่ๆ มันเป็นแค่บ้านไม้ ธรรมดาธรรมดา แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นบ้านปูน ทรงโมเดิร์น สวยงามมากๆครับ พอลงรถที่หน้าบ้านแล้ว ผมยืนมองอยู่สักพัก และกำลังจะตัดสินใจกดกิ่ง ผมก็เห็นหนิงเมียของผม อุ้มลูกที่เป็นวัยกำลังน่ารัก นั่นก็คือลูกชายของผมเอง ขณะที่ผมกำลังจะตะโกนเรียกหนิง จู่ๆก็มีผู้ชายวัยกลางคน เดินตามหนิงออกมาด้วย ผมมองดูเขาเหมือนสนิทกับหนิงและลูกของผมมากๆ ดูเขา3 คนมีความสุขกันมากครับ ผมจึงตัดสินใจกดกิ่งที่หน้าบ้าน หนิงหันมาเจอผม ถ้าจะหัน เหมือนว่าเธอหันไปพูดกับผู้ชายคนนั้น แล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินกลับเข้าบ้านไป ส่วนหนิงกับลูกก็เดินลงมาหาผมที่หน้าประตู ผมบอกว่าผมจะกลับมาหาเธอ กลับมาอยู่กับเธอเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่คำตอบที่ได้รับจากหนิงก็คือ มันสายเกินไปแล้ว เธอเองได้ตัดสินใจใช้ชีวิตใหม่กับผู้ชาย คนที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้ ได้แค่ปีกว่าๆ เธอบอกว่าในวันสุดท้ายที่ผมกับเธอได้คุยกัน ผมขาดการติดต่อกับเธอไป และไม่คิดจะส่งเงินกลับมาให้ลูกอีกเลย เธอรอผมอยู่เกือบปี เมื่อผมขาดการติดต่อ แล้วไม่ส่งเงินกลับมาให้เธอ เธอจึงตัดสินใจมีคนใหม่ที่เขาสามารถดูแลเธอและลูกได้ และผู้ชายคนที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือสามีใหม่ของหนิง เธอบอกกับผมว่าให้ผมกลับไปและไม่ต้องกลับมาหาเธออีก ส่วนลูกของผม เธอจะเป็นคนดูแลเอง หลังจากที่หนิงกลับเข้าบ้านไปแล้ว ผมก็เหมือนว่าเคว้งคว้าง ไม่มีที่ไป จะไปโทษใครก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องโทษตัวเอง เพราะเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นจากตัวของผมเองครับ ผมเป็นคนทำผิดเองทั้งหมดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยค่ะ ด้วยค่ะ ด้วยค่ะ